สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Toilet No วันนี้ก็ตามคำขอคนคนหนึ่ง มีคนบอกว่าเริ่มต้นจากศูนย์เพชรได้ไหม ก็บอกว่าเค น่าจะยากอยู่ ก็ ตอนนั้นผมอัดคลิปอัดคลิปมันถูกตัดออกถาวร ก็เลยได้เริ่มต้นใหม่ แถมมีคนให้ตัวละครผมด้วย เนี่ยคนนี้ คน นี่ นี่ครับ ซึ่งผมก็ขายในราคา สิบหก เพชร ผมไม่รู้ว่ามันจะมีคนซื้อไหม นะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปว่าขอตัวทองหน่อยครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะ ก็จะเทวนี้ มาดูกันว่าจะมีคนใจดีไหม ก็จะมีคำว่า นี่แนะนำให้เซฟแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เซฟแบบนี้ ก็จะบอกว่าขอตัวทองหน่อยครับ เอิ่ม เนี่ยคนคนนั้นปิงหรือเปล่า อู้ โอ้ บอกว่าขอตัวทองให้ตัวเทา ไม่เป็นไร เอาก็เอาอยู่ เก็บไว้ โอเค กฎของผมก็คือห้ามออกจากนะ อะไรวะ แบบนี้ โอ้ไม่ใช่ ห้ามออกไปสุ่มตัวละคร ผมก็จะขายในราคาหนึ่งเพชร ขายในราคาหนึ่งเพชร มาดูกันจะมีคนซื้อไหม นี่ ขายในราคาหนึ่งเพชร แต่มีคนขายสองเพชร ไม่มีใครซื้อหรอก มันต้องหนึ่งเพชรเท่านั้น ฮะ ตัวทองขายห้าเพชร ว้าว ฮะ สองเพชร ฮะ สิบห้าเพชร อะไร เอ้า ตัวละครผมหายไปไหน ขายอยู่สิบหก ผมขายสิบหกไม่ใช่เหรอ เอ้า ผมไม่มีตัวตนเหรอ เอ้า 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 อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต้องลบแบบนี้ออก ใช่ไหมครับ น่าจะใช่ ไหนลองดูดิ ขายสิบหกไหม สิบห้าหรือสิบสี่สิบ ขายสิบหกเหมือนเดิม สิบหก นี่ น่าจะใช่ น่าจะแบบนี้ ใช่ไหม ฮะ ไม่เห็นรายชื่อตัวตัวเอง อะไร เควสก็ไม่มีให้ทำ ก็จะไล่บอกขอตัวทอง ขอตัวทองแบบนี้แหละ ขอตัวทองหน่อยครับฟู อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว ซึ่งก็ยากลำบาก มากเลย มา ชายหนุ่มนี่ จะให้ตัวทองเราไหม ก็ตัวทองเลยครับฟู ครับฟู ครับฟูเนี่ยนะครับฟู ขอตัวทองครับ อ้าว นี่ ก็จะมีว่าโอ้ มันน่าจะไม่เทกับเราแน่นอน นี่ ขอตัวทองหน่อยครับ ไม่มีคนให้ตัวทองเลย สมณีน อ้าว โอ้โห บีคอน มีคอนแต่ง ก็จะบอกขอตัวทองหน่อยครับ จะมีคนให้ไหมเนี่ย ขอตัวทองหน่อยครับ อ้าว ว้าย ขอตัวทองหน่อยครับ ขอตัวทองหน่อยครับ มีไหม อ้าวชายคนนี้ไม่ตอบเลย อะไร อ้าว ตรงนี้ยากยาก ยากลำบากมากเลย มันไม่มีใครให้ตัวจริงนะ ขอตัวทองหน่อยครับ ขอตัวทองแน่ได้ อุ้ยจริงนะไม่จริงนะ ไม่จริงนะ ไม่จริงนะ อุ้ย Oh my god ได้ตัว Exclusive แบบเร็วครับ โอ้โห เปิดมาครั้งแรกได้ตัว Exclusive ละ สบายละบัดทีนี้ ผมก็จะขายดูดิว่าเขาขายกี่กัน สามสิบเหรอ ไหนส่วนหน้าเขาขาย ห้าสิบ ถ้างั้นผมขายห้าห้าแล้วกัน ทำกำไร มีคนขายห้าร้อย ด้วยนะ โอเค Legendary เดี๋ยวผมก็เอาตัวเลื้อยไปหาเทรดต่อดีกว่า นะ ผมขอคนนี้ดู ไปดูเลยละเลย เอาตัวหาได้ครับอาจจะอยากได้โดนแมนตัวสีเขียว แล้วก็ โคเวอร์ เออจะทำไม ซึ่งก็จะไปขอตัวละครคนอื่นแค่นี้แหละ ซึ่งได้ exclusive โคตรเร็ว อือหือก็อดมาเต็มเต็ม กอลลี่ ก็จะบอกขอตัวทองได้ไหมครับ อ้าว ขอตัวทองได้ไหมครับ อู้กอลลี่ เจ็บใจยัง <gasps> จริงนะ อุ้ยได้เฉย อ่า เอาไปขาย เอาไปขาย อู้ เอาไปขาย เดี๋ยว อ่ามีคนขายนินจาคาเมล่าเมียห้าเพชร อันนี้ขายสี่เพชรผมก็จะขายสิบเอ็ดเพชรนะครับ นี่ ซึ่ง ก็พอได้ประมาณนี้เลยครับนี่ ซึ่งยังขายไม่ออก โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและใครดูถึงตอนนี้ก็ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็จะไปปัดชิม ก็ไม่ได้ทำคลิปหรอก